สวัสดีค่ะ หายไปนานเลยนะคะ
สวัสดีครับเจอโซทีวีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะลูก
ทัศนศึกษาครับ
เบาเบาเบา
ทัศนศึกษานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ที่ค่ายบางกุ้ง
ใครบาง
ค่ายบางกุ้งอ่ะใครสามารถพูดให้ความรู้เกี่ยวกับค่ายบางกุ้งได้บ้าง
ไม่มี
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เตรียมเตรียมเตรียมสคริปต์เตรียมสคริปต์ฝั่งนี้เป็นเด็กป .4
ค่ายบางกุ้งเป็นค่ายทหารเรือในสมัยแผ่นดิน เจ้าเอกทัต
เอาให้เนียนๆ
มานี่มานี่มานี่
สมัยพระเจ้า มังตากษัตริย์พม่าให้เกณฑ์กองทัพเข้า
ไม่เห็น
ค่ายบางกุ้งอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัด
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
สาคร
เอาไม่ใช่
เฮ้ยสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
สงคราม
สมุทรสงคราม
ถ้าสาครนี่จะเป็นนาเกลือนะคะ ระหว่างทางที่เข้ามาก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นโฮมสเตย์มากมายเลยค่ะ
กี่บาทอะตอง ตองกี่บาทอะ
นะคะ
สถานที่ต่อไปคือ
สามสิบได้ช่วยด้วย
อุทยานรสอง
อุทยานรสองแล้วก็ตลาดน้ำ
อัมพว
อัมพว
อัมพวา
า
าค่ะ
อัมพวา เมื่อกี้เกือบพูดลำพญา
แล้วก็ แล้วก็กลับโรงเรียนนะคะ
แล้วกลับโรงเรียน
ไม่กลับโรงเรียนไปไหนคะ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้าน โอเค บ๊ายบา
แกะ
บ๊ายบาย
ย
กลับบ้าน.